Don't rush, a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, a little crush. Just let go. Don't need to figure it out.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสืบค้นหนังสือนะคะ ผ่านระบบห้องสมุดอัตโนมัติ หรือที่เราเรียกกันว่า WebOPAC นะคะ ขั้นตอนแรก นักศึกษาต้องเข้าไปในลิงก์นะคะ library dot b c c a dot go dot th ค่ะ เข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเจอหน้าแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่สะดวกในการใช้ภาษาอังกฤษ เราสามารถที่จะไปเปลี่ยนภาษาได้นะคะ โดยไปที่เมนูเปลี่ยนภาษาแล้วก็เลือกภาษาไทย ค่ะ แค่นี้นักศึกษาก็จะสามารถใช้งาน WebOPAC ได้อย่างง่ายดายนะคะ นักศึกษาที่อยากจะยืมหนังสือหรือสืบค้นหนังสือในห้องสมุด นักศึกษาสามารถไประบุคำค้นในช่องนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักศึกษาจะสืบค้นหนังสือเกี่ยวกับการจัดการชุมชนนะคะ นักศึกษาก็ใส่ข้อมูลคำค้นเข้าไปนะคะ ข้อมูลรายการหนังสือที่อยู่ในระบบห้องสมุดนะคะ ก็จะปรากฏขึ้นมาทั้งหมดนะคะ ในชื่อเรื่องในชื่อคำค้นว่าการจัดการชุมชน จะพบว่าทั้งหมดมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ชื่อเรื่องนะคะ นักศึกษาสามารถเลือกหาชื่อเรื่องหนังสือที่นักศึกษาต้องการได้นะคะ โดยในข้อมูลหน้าจอจะปรากฏข้อมูลชื่อเรื่องหนังสือ ข้อมูลผู้แต่ง ข้อมูลสำนักพิมพ์ แล้วก็ข้อมูลเลขเรียกนะคะ ที่สำคัญที่นักศึกษาต้องบันทึกไว้คือ ข้อมูลเลขเรียก เนื่องจากนักศึกษาจะต้องไปทำการยืมไปกดที่ลิงก์ที่พี่ได้ใส่ข้อมูลไว้ให้นะคะ กดเข้าไปที่ลิงก์บนคลิปนี้จะปรากฏจอนี้นะคะ หน้าจอบริการยืมหนังสือออนไลน์ เมื่อมาหน้าจอบริการยืมหนังสือออนไลน์แล้วทำการบันทึกข้อมูลนักศึกษาเบื้องต้นลงไปนะคะ เช่นข้อมูลชื่อสกุล ประเภทนักศึกษา สาขาวิชา รหัสประจำตัว แล้วก็ข้อมูลสำคัญตรงนี้ที่นักศึกษาได้ไปเสิร์ชมาจากเว็บ OPAC ที่ได้ให้ทำการบันทึกไว้คือข้อมูลเลขเรียกหนังสือให้นักศึกษาระบุไปในรายการหนังสือที่ต้องการจะยืม แล้วก็ระบุวันรับหนังสือที่นักศึกษาสะดวกมารับ พร้อมกับอีเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ จากนั้นนักศึกษาก็จะได้ทำการยืมหนังสือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นักศึกษาก็สามารถมารับหนังสือได้ที่โต๊ะยามวิทยาลัยชุมชนยะลาได้ตามวันและเวลาที่นักศึกษาระบุไว้ในแบบฟอร์มได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆแค่นิดเดียว นักศึกษาก็จะสามารถยืมหนังสือที่ต้องการผ่านระบบออนไลน์ได้แค่ปลายนิ้ว